นี่คุณที่จะทำอะไรเนี่ย
จะห่วงอะไรนักหนา
เพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะให้กินแต่ที่ร้านไม่ใช่พกกลับบ้านแบบนี้
ผมบอกจนปากแค่ฉีกถึงรูหูแล้วเนี่ยเจ๊
เอากลับบ้านไปขายดีกว่า
บุฟเฟ่ผักสดร้านฉันเนี่ยน่ากินสุดๆไปเลยดูดิมีแต่สดทั้งนั้น น่ากินสุดๆไปเลย ทุกคนทุกคนคะขนมจีนจ้ะขนมจีนบุฟเฟ่ผักยืนกินเลยจ้ะ คุณน้องคุณน้องมากินขนมจีนร้านฉันไหมจ๊ะ
เจ๊เมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินแว่วๆว่า บุฟเฟ่ผักฟรีงั้นเหรอ
ก็ใช่แล้วนะสิแต่ว่าร้านฉันเนี่ยพิเศษอยู่ข้อหนึ่งคือผักเนี่ยต้องยืนกินนะจ๊ะห้ามนั่งหรือว่าห้ามนอนเด็ดขาด
ใครจะไปนอนกิน แต่ว่า ถ้าจะให้นั่งกินเนี่ยคงไม่ได้มั้ง ดูดิ มีแค่โต๊ะไม่เห็นมีเก้าอี้เลย
แหมถ้าฉันเตรียมเก้าอี้มาให้นั่งเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับคอนเซปต์ร้านฉันนะสิจ๊ะ
โอ้ คอนเซปต์ที่ว่าเนี่ยให้ลูกค้ายืนกินจนปวดขาหรือเปล่าอะ
โอ้ย มาร้านฉันเนี่ยก็คงกินกันแป๊บๆคงไม่มีใครมายืนเป็นชั่วโมงหรอกจ้า แล้วยังไงสรุปจะเอาขนมจีนน้ำอะไรเนี่ย request มาได้เลยนะ
ฉันเอา น้ำเงี้ยวแล้วกันนะจานหนึ่ง วันนี้อยากเป็นคนเหนืออะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะจัดให้เลย
โหเจ๊เครื่องเนี่ยจุกมากเลยนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิร้านฉันเนี่ยให้เครื่องแน่นแบบจุกๆไปเลยจ้า
ดูสีน่ากิน
ให้กระดูกด้วยนะจ๊ะ
กระดูก เหมือนให้หมาเลย ไม่ใช่มั้ง <laughs>
นี่จ้า
โหเจ๊ นี่น่ากินมากเลยนะเนี่ย ขอบใจมากนะ
เดี๋ยว <coughs>
อ๋อแม่ ยังไม่ทันได้กินเลยเนี่ยต้องจ่ายแล้วเหรอ30อ่ะ
ขอบใจจ้ะ อ่ะเงินทอน
ต้องกินอย่างนี้สิถึงจะอร่อยอ่ะ ไม่พอ โหว่างพอดีเลย
พ่อหนุ่มสุดหล่อ มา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 เอาขนมจีนน้ำอะไรดีจ๊ะ
นี่เจ๊ไม่ต้องเรียกผมหรอกผมตั้งใจจะมากินขนมจีนร้านเจ๊อยู่แล้วเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยผมกินได้แค่น้ำเงี้ยวนั่นแหละ จัดมาให้ผมเลยหนึ่งจาน
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเจ๊เนี่ยจัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยครับผมขอเยอะๆบึมๆเลยนะพอดีว่าวันนี้หิวมากเลย
ได้เลยจ้า นี่ จับใหญ่ๆเลยจ้ะ
โอ้โหหน้าตาน่ากินเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะเจ๊
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วแหละ
เออผมขอดอกงิ้วเยอะๆเลยนะพอดีว่าผมชอบกินมากเลย
ได้เลยจ้าจะใส่ให้จุกๆไปเลย นี่ ดอกงิ้ว
พอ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 เหลือไว้ให้คนอื่นเขากินบ้าง
ใส่อยู่2 ชิ้นอ่ะ30จ้า
โอ้ ได้เยอะจริงๆเลย อ่ะเจ๊
เดี๋ยว30จ้าไม่ใช่20
ผมลืมไปเจ๊ เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้เลยนะ
โอ๊ย เดี๋ยวก่อน ยังไงก็ฝากร้านหน่อยนะพอดีว่าจะไปเมาเอ๊ะไม่ใช่พอดีว่า จะไปหาเพื่อนมีธุระคุยกันเล็กน้อยอ่ะ โอ๊ย รอด้วยดิ เจ๊ฝากก่อนนะ
ได้เลยครับเจ๊เดี๋ยวผมเฝ้าร้านให้
ผักชีพวกเนี้ย งามจริงเลยอะ กลับบ้านดีกว่า ไปขายน่าจะได้หลายตังค์
โห นี่คุณที่จะทำอะไรเนี่ย
ฉันเนี่ยก็จะเอาผักชีพวกเนี่ยกลับบ้านยังไงล่ะถามอะไรโง่ๆคิดเองก็น่าจะได้
คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วดูดิเอาผักชีไปเยอะขนาดเนี้ยกะจะไปปลูกที่บ้านเลยหรือไง
ฉันไม่ได้ไปปลูกหรอกนะ ฉันจะไปขายต่างหากว่าจะเอาไปขายที่ตลาดมัดละ5 บาท 10 บาทอ่ะ อีกอย่างเนี่ยร้านเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ผักฟรีนะฉันจะกลับหรือกินที่นี่เนี่ยมันก็เหมือนกันไหม
มันก็จริงอยู่ครับว่าร้านเนี้ยเป็นร้านบุฟเฟ่แต่ผักพวกเนี้ยเขาให้ยืนกินที่นี่ไม่ใช่เอากลับบ้านแบบเนี้ยที่คุณก็โตแล้วนะหัดมีความเกรงใจกันบ้างสิ
แล้วไงอ่ะ ถ้าผักมันหมดเนี่ยแม่ค้าก็คงมาเติมเองนั่นแหละ ยุ่ง
อะไรกันผมพูดสักขนาดนี้แล้วยังไม่มีจิตสำนึกอีกเหรอ แล้วแต่แล้วกัน
ไม่ต้องกิน
มาแล้วจ้า
โอ้ มาสักทีนะเจ๊ไหนว่าบอกไปแป๊บเดียวไง
ที่เจ๊หมายถึงอะแป๊บแบบแป๊บยาวไงไม่ใช่แป๊บสั้น เออแล้วเมื่อกี้อะก็มัวแต่ไปเมาส์ ไม่ใช่ คุยธุระกันซึ่งแบบตกลงกันไม่ได้สักทีไงแต่ พูดก็พูดเถอะนะ เจ๊ก็แค่แบบว่าช่วยเฝ้าให้หน่อยมีน้ำใจขนาดนี้เนี่ยแอบชอบกันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าซะหน่อยเจ๊อย่าคิดไปเรื่อยเลย ผมแค่จะมาบอกเรื่องผู้หญิงคนเมื่อกี้ซะหน่อยอะ
ทำไม มีอะไรงั้นเหรอ เหล่ามาให้หมดเลยอย่า
ผมเองก็ไม่อยากจะเล่านะเดี๋ยวมันจะแหลมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเอาผักชีร้านแม่ค้าไปซะหมดเลยเนี่ยผมจะกินสักต้นยังไม่มีเลย
โอ้ จริงด้วยอ่ะดูดิผักชีไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียวนี่นายก็อุตส่าห์เฝ้าร้านให้ฉันแล้วทำไมถึงไม่บอกเขาล่ะว่าร้านฉันเนี่ยให้กินแต่ที่ร้านไม่ใช่พกกลับบ้านแบบนี้
อย่าหาว่าผมไม่บอกเลยผมบอกจนปากแค่ฉีกถึงหูแล้วเนี่ยเจ๊เขาก็ไม่ฟังผมเลย
โอ้ ช่างเขาแล้วกันยังไงก็ขอบใจมากนะที่อุตส่าห์เป็นหูเป็นตาให้ฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊คนกันเองทั้งนั้นแหละนี่ถ้าผมไม่เฝ้าร้านให้นะไม่ว่าจะเป็นผักหรืออินน้ำงงน้ำเงี้ยวเจ๊เนี่ยคงจะยกเขาหมดแล้วมั้ง
มันก็จริงอ่ะ เออกลับได้ละ
เออ งั้นพรุ่งนี้ผมขอกินฟรีได้ไหมถือว่าเป็นค่าเฝ้าอะ
ไม่ได้อย่าร้านฉันเนี่ยของแต่ละอย่างอ่ะเป็นของซื้อของขายจะให้ฟรีๆได้ไงล่ะ
โอ้โหขี้งกไม่เคยเปลี่ยนเลยงั้นผมไปแล้ว
แปลกคนจริงมาทางไหนกลับทางนั้น โอ้ ว่าไงจ้าน้องโอมวันนี้เนี่ยอยากจะกินขนมจีนน้ำอะไรดีจ้า
เจ๊ ยากะทิมีปะ
เฮ้ยมีจ้า
แล้วยาป่า
ก็ต้องมีเหมือนกันสิ
แล้ว เขียวตีนไก่เงี้ยวน้ำพริกและแกงไตปลามีปะ
มีจ้ะ ที่น้องถามมาเนี่ยมีทุกน้ำเลยสรุปยังไงจะให้เจเนี่ยราดขนมจีนด้วยน้ำอะไรดีจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จัดให้เลยนะ
งั้นผม ไม่เอาแค่ถามเฉยๆแต่หิวก๋วยเตี๋ยว
ไอ้น้องออมนี่เอ็งจะมาถามให้มันรู้เรื่องเพื่อ มาดูดิมาร้านขนมจีนแต่บอกว่าหิวก๋วยเตี๋ยว โกรธแล้ว ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้ะอ่ะเธอ วันนี้เนี่ยจะเอาขนมจีนน้ำอะไรดีจ๊ะ
เจ๊ฉันเนี่ยนะขอเอาเป็นน้ำเงี้ยวเหมือนเดิมละกัน เมื่อวานเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าอร่อยแซ่บหนัวมากมากเลยแหละ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะรีบราดให้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ
จานหมด ที่เราลืมไว้ไหนนะ ไหนนะ นี่เธอคิดจะทำอะไรอ่ะ
เอา เปล่าไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เอาอะไรงั้นเหรอและไอ้ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ได้เอาผักที่
นั่นไงเห็นไหมว่าเธอเนี่ยเผยท่าแท้ออกมาละ เร็วเอาผักมา
เจ๊ เนี่ยก็อีแค่ผักชีเนี่ยจะห่วงอะไรนักหนาที่ตลาดเขาขายมัน5 บาท 10 บาทถูกจะตายไป
ฉันรู้ว่ามันไม่แพงแล้วฉันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนหวงผักนะเพราะต่อให้ลูกค้ายืนกินอยู่หน้าร้านเป็นสิบสิบโลเนี่ยฉันก็ไม่เคยว่าแต่นี่อะไรอ่ะเธอขโมยผักร้านฉันกลับบ้านแบบเนี้ยฉันไม่โอเค
งั้นน้ำเงี้ยวนั่นน่ะฉันไม่เอาแล้วนะเจ๊พูดมากเกินไปฉันไม่อยากกินอาหารร้านเจ๊แล้ว
เดี๋ยว
อะไร
จ่ายเงินมา
จ่ายเงิน ค่าอะไรอะเจ๊อย่าบอกนะว่าค่าน้ำเงี้ยวนั่นน่ะฉันยังไม่ได้กินเลย อย่าว่าแต่กินเจ๊ยังไม่ได้ทำให้ฉันเลยด้วยซ้ำ
ใครบอกล่ะว่าฉันคิดค่าน้ำเงี้ยวฉันเนี่ยคิดค่าผักที่เธอเอาไปต่างหาก
เนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ เธอไม่เห็นป้ายเลยไงว่าร้านฉันก็เขียนอยู่ว่าถ้าขโมยผักกลับบ้านเนี่ย ปรับขีดละ100 บาท นี่ฉันเตรียมให้เธอเรียบร้อยละ ของเธอเนี่ย5 ขีด500 บาทถ้วนไม่ขาดไม่เกินจ้ะ
อะไรนะ500เลยเหรอเจ๊ผักชีแค่เนี้ย รู้ไหมฉันไปซื้อที่ตลาดเนี่ยเท่านี้ยังไม่ถึง100เลยด้วยซ้ำ
ฉันรู้แต่ป้ายร้านฉันอ่ะมันบอกอยู่แล้วว่าขีดละ100ฉะนั้นต้องจ่ายมา500ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจ และแจ้งความว่าเธอเนี่ยขโมยผักร้านฉันไป คิดดูดีๆนะ ว่าอยากจะเป็นคนติดคุกหัวโตหรือจะยอมจ่ายเงินดีๆมา500
ข้อหาขโมยผักชี จ่ายก็ได้เจ๊
ลืมไป อย่างเธอเนี่ย สแกนมาเลย
เหมือนรู้ว่าไม่มีเงินสด400ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้อง500เท่านั้น จ่ายมา
เรียบร้อยแล้วนะเจ๊
แล้วคราวหลังเนี่ยอย่ามาทำนิสัยแบบนี้อีกนะไม่อย่างนั้นเนี่ยครั้งหน้าฉันจะเรียกตำรวจเท่านั้นจะไม่ตักเตือนแบบนี้หรอก
รู้แล้วนะอย่าว่าแต่ขโมยผักชีเลยขนมจีนเนี่ยไม่มากินด้วยซ้ำ
แล้วแต่
500ผักชีทองคำหรือเปล่าเนี่ย
ขโมยไปเองต้องถามตามกฎดิวะ จริง